ยังพอมีติดไม้ติดมือนะครับเช้านี้ถึงปลาไหลยังไม่ได้ก็ยังมีหนูให้ได้ลุ้นครับนี่ ครับเช้านี้ครับดักอยู่หลังบ้านก็ยังได้กินครับ นี่ครับปลา อันนี้ครับปักห้อยรอนะครับแล้วก็นี่ เดี๋ยวปักให้ดูสักคันนะครับ นี่ครับ ปักลึกๆแน่นๆนะครับ นี่ฮะ ก็หย่อนจมไปเลยครับแค่นี้นะครับง่ายๆ ไปครับ เดี๋ยวปักกันต่อ กดแน่นๆนะครับ ก็นี่ครับเบ็ดแล้วก็หลันนี่ครับปักข้างๆกันเลยครับ หมกๆหน่อยนะครับพอดีรอยมีคนเข้ามานะครับ <laughs> นี่ครับการดักหนูท้องขาวของผม ขุดหลุมกันนะครับ แล้วก็เอาข้าวเปลือกใส่ไปนะครับ นี่ครับ เอาโรยๆขอบๆครับ เดี๋ยวเอาไว้ในหลุมนะครับ แบบนี้ก็ง้างกลับวางนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตง้างกลับกันนะครับ แล้วก็ง้างกลับวางทับหลุมเลยนะครับ แล้วก็เอาปลายเชือกนี่ครับ มัดด้วย แค่นี้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับ7คันครับดักไว้ <laughs> ไปผมเดี๋ยวไปดูเบ็ดเลยนะครับ แต่หลังจากที่ ดักหนูเสร็จก็เมื่อเย็นนี้ฝนตกนะครับเนี่ยผมได้ดักไม่ค่อยหมดครับดูน้ำเปียกครับ ไม่ถึงก็ตกครับลงไม่ได้เฉยครับ ผมต้องใส่รองเท้าบูทมานะครับเนี่ย เดี๋ยวระวังนะครับ อะไรครับนะ ติดครับอะไรครับเนี่ย ปลาอะไรปลาช่อนครับผม อ้าว โอ้โหปลาช่อนติดครับ นี่ครับ เอาเข้าแล้วครับ ปักผมปักไว้แน่นนะครับ มาแล้วครับผม <laughs> แต้มแรก ปักเรื่อยๆนี่ใหญ่ครับ นี่ครับผม ชนน้อยครับ นึกว่าจะฟาวนะครับ ยังมีตัวกินอยู่นะครับเดี๋ยว ดูรอยล้างครับ ที่เหยื่อไส้เดือนก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับไม่ค่อยจะติดครับ <laughs> เหยื่อเขาจะหมดครับ ขออนุญาตใส่ก่อนนะ โอ้ผมคืน ดึงทุกคันครับ <laughs> เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยว อ๋อ ติดครับผม นี่ครับ นี่ก็ไม่ติดครับ ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับเนี่ย อุ้ย ปลากายครับผม <laughs> นี่ครับผม ผมว่าไม่ติดปลา กายน้อยครับ นี่ครับผม แต้มสองครับ นึกว่าไม่ติดครับผมก็อาจจะเดินไปถ่าย ข้างในก่อนเลยครับแล้วค่อยมาปลดครับ แต่ว่าตัวไม่เย็นแน่เลยไม่เย็นนี้ ตอนที่ผมเดินกลับมาผมเห็นปลาวิ่งอยู่ครับเนี่ย นี่ครับผม ปักน้อยครับ10 กว่าคันนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับแบบ นี่ครับ เป็นป่านี่ครับผมก็ลื้อๆเอานะครับ แหวกทำช่องครับ นี่ครับที่แหวกเมื่อกี้นะครับน้ำไหลได้หน่อยครับ นี่ครับ ก็ปักแน่นๆครับเสียบไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ปักไปเลยครับ กลับหายครับผม ลั่นครับลั่นครับ นี่ครับข้าวเปลือก มัดไว้กับปกไม้ นี่ต้นมะพร้าวที่ผมใส่เรียบร้อยครับผม หูย โอ้โห ดูครับผม <laughs> นี่ตัวท้องขาวครับ หูยตัวเบลเริ่มเลยครับนี่ หนูครับผมใหญ่ๆครับ ใส่ปุ๊บติดปั๊บครับเนี่ย ใส่ก่อนที่จะไปตกเบ็ดนะครับเนี่ย หนูครับไปครับเดี๋ยวขอปลดนะครับ ก็ สวัสดีนะครับตอนเช้าอันนี้ข้างหลังนี่รอยชาวบ้านเขามาดักนกนะครับ แล้วข่ายขึงนะครับ เราไปดูเบ็ด กันนะครับอะไรเดี๋ยวดูครับเช้านี้มีกับข้าวเปล่า เดี๋ยวผมเดินไปดูกับเหล็กตรงนั้นก่อนนี่ครับ2 คัน นี่ครับบรรยากาศนี่ครับหลังบ้านครับดูครับ เก็บมาเลยนะครับ ต้นมัน นี่ครับหนูท้องขาวแล้วมันจะขึ้นกินลูกมะพร้าวนี่ครับผมมาดักสลักไว้เลยครับ <laughs> เพราะว่าเขาเกี่ยว นี่ครับเขาเกี่ยวเข้าหมดแล้วครับหนูมันก็จะ เนี่ยครับวิ่งอยู่ตามต้นมะพร้าวนะครับผมดักไปตรงตอไม้เนี่ยคันนึง เอาเรียบร้อยครับผม <laughs> นี่ครับโอ้ยังไม่ตายครับ ยังดิ้นอยู่เลยครับนี่ โอ้ยตัวใหญ่ๆครับ นี่ครับผม ยังดิ้นอยู่เลยครับ กระจายไปแล้วไหม เดี๋ยวญาติปิดชีพเลยครับ นี่ครับผม กับข้าวครับมาแล้วครับ2 ตัวก็ได้ผสมแล้วครับเมื่อคืนก็ได้ตัวนะครับ เมื่อคืนดักอีกแป๊บเดียวเองครับติดเลยครับ นี่เข้ามาช่องนี้ครับเนี่ยออกโค้ง ผมก็วางไว้เลยนะครับตรงนี้แล้วผมคุยเข่าเนี่ย แล้วก็ โน้นไปใส่ไว้ตรงนู้นนะครับเบ็ด ตรงนู้นใส่ไว้10 กว่าคันนะครับ กับเหล็กก่อนนะครับในป่านี่ครับ ไปครับผม เหลืออีก5 คันครับกับเหล็ก <laughs> นี่ครับผม นี่ครับ2 ตัวครับเช้านี้ เดี๋ยวขออนุญาตปลดเลยนะครับ ตัวท้องขาวครับ นี่ครับดักไว้ตรงนี้ครับ งับเข้ากลางตัวครับตัวนี้ไปครับเดี๋ยว โน่นครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับเดี๋ยวจะสายครับ ผมดูเบ็ดครับ หงายปุ้ยน่าจะติดนะครับเนี่ย อ๋อเรียบร้อยครับ นี่ครับ คันแรกครับเบ็ดดูผมใช้เขียดนะครับตัวเบลเลอร์เลยครับ ก็ไม่น่าพลาดนะครับสำหรับกับข้าวเช้าวันนี้ <laughs> เดี๋ยวลงปักเล่นๆนะครับหลังบ้าน นี่ครับดูเบ็ดมา2 คันครับนี่ ติดจากเมื่อคืนนะครับนี่ซีดแล้วมันตัว นู่นครับผมเห็นแล้วนะครับขาวๆนะครับ มาอีกแล้วครับ นี่ครับผม ทองขาวครับตัวใหญ่ครับเนี่ย นี่ครับดักไว้นี่ครับ ดูเริ่มครับ3ตัวครับเนี่ยเช้ารวมเมื่อคืนก็4ครับเนี่ย แจ๋วครับผม มาวางเล่นๆนะครับวางไว้7คันเมื่อคืนนี้ แกะ แล้วผมมีจกให้มันเป็นหลุมๆนะครับเพราะว่า มันเป็นขี้ตายแล้วผมก็วางเนี่ยครับวางไว้บนเนี่ย ก็3ตัวนี้ก็พอผัดแล้วครับ4ตัวครับเมื่อคืนนี้ตัว กับข้าวเช้านี่ได้นะครับสบายๆครับ ก็ฝาวนะครับฝั่งนี้นี่นะครับ <laughs> เบ็ด มันเป็นไส้เดือนนะครับมันปลาเล็กมันชอบกินก่อนครับมันเลย มันไหลไม่ทันออกมาเจอครับมันก็ เหยื่อหมดซะก่อน นะครับเดี๋ยวไปรุ่นฝั่งนู้นต่อครับฝั่งนู้นมี10 กว่าคันแล้วฝั่งนู้นใส่ไปตอนกลางคืนด้วยครับน่าจะมีรุ่นอยู่นะฮะ จะได้โชว์สักตัว2ตัวนะครับอะไร <laughs> แล้วก็เดี๋ยวไปดูนะครับเดี๋ยวจะแดดเริ่มออกแล้วครับ ก็เริ่มสายแล้วพระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วครับน้องครับ นี่ครับดูป่าเข้าหลังบ้านผมก็เริ่มเกี่ยวแล้วผมก็ไม่ได้มานานแล้วครับผมได้ไปแถวที่อื่นหมดครับ นี่ทุ่งกว้างริ้วครับมีแต่ป่าเข้าทั้งนั้นแหละครับ นาน้ำมานี่ใส่เบ็ดสบายๆเลยครับ นะครับเดี๋ยวนู่นครับตรงป่าเขาเขียวๆนะผมไปใส่ ปักปลาไหลไว้นะครับ ก็แหวกไว้นะครับนี่ครับ <laughs> เก็บปลาไหลกันเลยครับ น่าจะฟาวนะครับสำหรับ วันนี้ปลาไหล นี่ครับ คันสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยครับฟาวครับนี่ครับส่งผลงานนะครับ กับหนูนะครับ ถ้ารวมยอดเมื่อคืนนี่ก็4ตัวนะครับส่วนปลานี่ก็3ตัวนะครับ นี่ครับ สำหรับเหยื่อไส้เดือน ได้3ครับนี่ครับเก็บเช้ามาปลาไหล ไม่ได้นะครับ ไม่เข้าเป้านะครับ เหยื่อไส้เดือนไม่ค่อย work นะครับ ก็ไปแล้วครับสำหรับ เช้านี้ครับกับข้าวก็ยังได้กินนะครับถ้าหาก็ได้กินนะครับ ไม่มีพลาด